สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่า อ่า วันนี้เรามาเริ่มเรียนวิชาภาษาไทยกันเลยนะคะ พร้อมนะคะลูก วันนี้จะเรียนคำนะคะ ที่ผสมด้วยสระอัว แต่วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยเรียนในรูปแบบของการเขียนคำอ่านที่ผสมด้วยสระอัว พร้อมนะคะลูก อ่า ดูนะคะ อ่านตามคุณครูค่ะ อัว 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 ก็คือสระอัวนั่นเองนะคะ คำที่ผสมสระอัว เช่นนะคะ บออัวบัว บออัวบัว บอ บอ เขียนคำอ่านได้ว่า บออบอ อัว อัว ก็คือสระอัวนั่นเองนะคะ อัวเนี่ยเขียนคำอ่านได้ว่า ออัวอัว แล้วอ่านได้ว่า บออัวบัว นะคะคำต่อไปนะลูก นออัวนัว นออัวนัว นอ เขียนคำอ่านได้ว่า นออนอ อัว อัว เขียนคำอ่านได้ว่า ออัวอัว อ่านได้ว่า นออัว นัว นะคะ คราวนี้ลงมาทำแบบฝึกกันนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเขียนคำอ่านนะคะ ฝึกการเขียนคำอ่านที่ผสมด้วยสระอัวนะคะ อย่างเช่น กออัวกัวนออัวนัว และก็มีอีกหลายคำนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยฝึกเขียนคำอ่านด้วยตัวเองนะคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆก็คงจะทำได้มากขึ้นนะคะ เพราะการเขียนคำอ่านเนี่ยที่ผสมด้วยสระเนี่ย ก็มีมาหลายครั้งแล้วนะคะ เป็นไงคะ เด็กๆทำได้มากขึ้นใช่ไหมคะ ฝึกเองและก็ทำด้วยตนเองนะคะ ถ้าเกิดทำยังไม่ได้นะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองแนะนำนะคะ ต่อไปเรามาต่อกันที่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์วันนี้ยังคงอยู่นะคะในเรื่องของการเรียงลำดับนะคะ จากน้อยไปหามาก เรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เด็กๆ อย่างเช่นนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะคะ ยี่สิบห้า สี่สิบเอ็ด สิบสาม นะคะ เรียงยังไงลูก คุณครูบอกแล้ว ถ้าเกิดมันมีหลักสิบอยู่นะคะ หลักหน่วย หลักสิบนะคะ พูดตามครูลูก หลักหน่วย หลักสิบ หลักหน่วย หลักสิบนะคะ เราจะดูที่ตัวข้างหน้าก่อน ดูที่หลักสิบนะลูก อย่างเช่น เลขสองอยู่ในหลักสิบใช่ไหมคะ เลขสี่ เลขอะไรอีกคะ อยู่ในหลักสิบ อ่า เลขหนึ่ง เราต้องมาเปรียบเทียบในหลักเดียวกันนะลูก เลขสองหลักสิบก็เท่ากับยี่สิบเลขสี่อยู่ในหลัก สิบก็เท่ากับสี่สิบนะคะเลขหนึ่งอยู่ในหลักสิบก็เท่ากับสิบนะคะคราวนี้มาเปรียบเทียบสิคะ สอง สี่ หนึ่ง อันไหนมีค่าน้อยที่สุดคะลูกอ่าหนึ่งใช่ไหมคะถ้าหนึ่งลูกเอาสิบสามมาเลยค่ะขีดทับเลยขีดทับนะคะขีดทับแล้วนำมาเขียนที่ช่องแรกนะคะ สิบสามนะคะ อ่า มาดูกันนะคะลูก เห็นไหมคะได้แล้วนะคะสิบสามเนี่ยคราวนี้คงยังเหลือยี่สิบห้ากับสี่สิบเอ็ดนะคะก็มาเปรียบเทียบดูที่ลูกสองกับสี่เนี่ย อันไหนมากโทษนะคะอันไหนน้อยกว่าคะลูกอ่ะสองน้อยกว่าใช่ไหมคะลูกก็ขีดทับยี่สิบห้าเลย ยี่สิบห้าแล้วนำไปเขียนในช่องต่อไปหรือว่าช่องที่สองนั่นเองนะคะ อ่าได้แล้วนะคะ ได้มาสองช่องแล้วต่อไป ตัวสุดท้ายเหลือสี่สิบเอ็ดนะคะไม่มีให้เปรียบเทียบแล้วเพราะว่าเราเลือกไปหมดแล้วเราก็เอามาเขียนในช่องที่สามได้เลยนะคะสี่สิบเอ็ด นะคะสี่สิบเอ็ด อ่าก็เรียงลำดับได้ว่าข้อที่หนึ่งนะคะจากน้อยไปหามากก็คือสิบสาม ยี่สิบห้าและก็สี่สิบเอ็ดนะคะคราวนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำเองบ้างนะคะเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง สิบ สามสิบและก็สี่สิบอ่ะ ลูกดูเลข ตัวข้างหน้าที่เป็นหลักสิบก่อนนะคะเลขหนึ่งเลขสามและก็เลขสี่มาเปรียบเทียบกันสิคะว่า ตัวเลขตัวไหนเนี่ยที่มีค่าน้อยที่สุดนะคะเอาน้อยที่สุดก่อน อ่ะสิบใช่ไหมคะขีดทับที่สิบแล้วนำมาเขียนช่องแรกต่อไปยังคงเหลือสามสิบกับสี่สิบนะคะดูเลขข้างหน้าจะเปรียบเทียบง่ายกว่านะลูกสามกับสี่อันไหนน้อยกว่าสามน้อยกว่าเพราะฉะนั้นสามสิบน้อยกว่าขีดทับแล้วมาเขียนช่องต่อไป คราวนี้เหลือตัวเดียวแล้วนะคะไม่มีการเปรียบเทียบแล้วก็นำมาเขียนช่องที่สามได้เลยส่วนข้ออื่นนะคะข้อต่อไปเนี่ยให้เด็กๆนะคะไปฝึกทำด้วยตัวเองแต่อย่าลืมนะคะเรียงลำดับนะคะจากน้อยไปหามากเด็กๆต้องเอาตัวที่น้อยที่สุดก่อนนะคะแล้วก็เรียงมากขึ้นไปเรื่อยๆจนมากที่สุดนะคะต่อไปเราก็มาต่อกันที่ วิชา ภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยเขียนเป็นคำศัพท์นะคะโดยที่คุณครูจะให้ภาพมา ให้ภาพต่างๆมาแล้วให้เด็กๆเนี่ย เขียนนะคะเป็นคำศัพท์อย่างเช่นนะคะ อ่า ภาพหมอนใช่ไหมคะ อย่างเช่นภาพหมอน เด็กๆต้องเขียนคำศัพท์คำว่า pillow มีตัวอะไรบ้างคะ ทวนอีกครั้งลูก P I L L O W นะคะ pillow นะคะ หมอน ครูจะให้ภาพหมอนมา แล้วเด็กๆก็เขียนคำศัพท์นะคะ pillow ให้ถูกต้อง นะ คำต่อไปนะลูก อ่า ถ้าเป็นภาพห้องนอน เด็กๆต้องเขียน bedroom นะคะ bedroom เนี่ยเขียนให้ครบทุกตัวเลยนะคะ ทุกตัวอักษรเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพโคมไฟ ถ้าเป็นภาพโคมไฟ เด็กๆต้องเขียนคำศัพท์คำว่าอะไรคะ lamp lamp นะคะ เด็กๆต้องเขียนคำศัพท์คำว่า lamp นะคะ ต่อไป ถ้าเป็นภาพตุ๊กตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาอะไรนะคะ คำศัพท์ที่เด็กๆต้องเขียน ต้องเขียนคำว่าอะไรคะลูก doll doll นะคะ ที่แปลว่าตุ๊กตานะคะ ถ้าเกิดเขาให้ภาพเตียงมา ถ้าเกิดให้ภาพเตียงมา เด็กๆต้องเขียนคำว่าอะไรคะลูก bed bed นะคะ bed ซึ่งแปลว่า แปลว่าอะไรคะลูก เตียงหรือว่าเตียงนอนนั่นเองนะคะ คำศัพท์คำต่อไป มาดูสิคะ ถ้าเกิดมีภาพผ้าห่มมาให้ แล้วเด็กๆจะเขียนคำศัพท์คำว่าอะไร นี่เลยค่ะ blanket blanket ซึ่งแปลว่าผ้าห่มนะคะ คราวนี้เรามาดูแบบฝึกกันบ้างนะคะ แบบฝึกคุณครูบอกแล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ยคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยเขียนคำศัพท์ ให้ตรงกับภาพ หรือว่าเขียนคำศัพท์เนี่ยให้ตรงกับความหมายนะคะ กับภาพอย่างเช่นนะคะ ภาพอะไรบ้าง มีภาพ หมอน เด็กๆต้องเขียนคำศัพท์คำว่าอะไร pillow doll นะคะ doll ตุ๊กตา ต่อไปภาพผ้าห่ม ผ้าห่มว่าอะไรลูก ลูกต้องหาคำศัพท์มานะคะ ห้องนอนคำศัพท์ว่าอะไร เตียงนะคะ โคมไฟคำศัพท์ว่าอะไรนะคะ ก็คำศัพท์เหมือนที่คุณครูให้เด็กๆอ่านไปเมื่อกี้นะคะ คุณครูขอฝากนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษเนี่ย เด็กๆ คุณครูเข้าใจว่าเด็กๆยังเขียนเองยังไม่ได้นะคะ คุณครูก็ อนุญาตนะคะ ให้เด็กๆย้อนไปข้างหน้าแล้วลอกคำศัพท์นะคะ แต่ต้องให้ตรง กับภาพให้ตรงความหมายกับภาพด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูปิติก็ขอฝากนะคะ วิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และก็คณิตศาสตร์ไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันในวันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ